Travel 5000 meters in X-4 Stormwings เราจะต้องไปขับเครื่องบิน X-4 Stormwing ให้ได้ระยะทางจำนวนทั้งหมด 5,000 เมตร หรือ 5 กิโลเมตร เจ้าเครื่องบินชนิดนี้นะคะ ก็จะอยู่ตาม Snowmando Outpost จะมีจุดละ 3 ลำ แปลว่าทั้งแมตช์เนี่ยจะมีเครื่องบินนี้แค่ 15 ลำ ให้เราทำ quest เท่านั้น เราจะต้องไปตบตีแย่งชิงกับคนอื่นที่เขาจะมาทำ quest เหมือนกันด้วย เครื่องบินใน patch นี้นะคะ หรือยานพาหนะอื่นๆ จะต้องใช้น้ำมันแล้วนะคะ น้ำมันที่มีดูได้ทางด้านขวามือนะคะ มันจะบอกอยู่ว่าตอนนี้น้ำมันของเครื่องบินเราเนี่ยเหลือเท่าไหร่แล้ว เวลาที่เพื่อนๆไปเอาเครื่องบินได้แล้วใช่ไหมคะ ขับออกมาก็พยายามเลี่ยงที่ชุมชน แล้วก็ลองมองหาพวกป้ายรถเมล์ที่มันมักจะมี ถังน้ำมันอยู่ หรือว่าเป็นปั๊มน้ำมันก็ได้นะคะทรายแนะนำว่าให้มาจอดเติมตรงที่ที่ห่างคนนิดนึง เพราะว่าจะได้ไม่ต้องปะทะกับคนอื่นนะคะ ของทรายนี่มาที่บ้านจอห์นวิกเพราะอะไรรู้ไหมคะ มันจะมีจุดที่เรียกว่าโรงรถของบ้านนี้นะคะ จะมีถังน้ำมันอยู่2ถังเลย เห็นไหมคะ ที่โรงรถนี้ก็จะมี2ถังทรายเก็บ แล้วก็กลับไปขึ้นเครื่องบินแต่ว่าเครื่องบินของทรายมันพุ่งไปไกลนิดนึง เวลาจอดก็ต้องจอดแบบให้มันนิ่มๆนิดนึงนะคะ เครื่องบินมันจะได้ไม่ถลายไปไกลค่ะ ถ้าเกิดว่าหาจุดจอดได้แล้วนะคะ แนะนำให้เติมให้เต็มเลยนะคะ เพื่อที่จะได้วิ่งระยะทางเป็นเวลานานๆไปเลยทรายลองเทสดูแล้วนะคะ ประมาณสักถังครึ่งก็ 5,000 เมตร 5,000 เมตรสบายๆนะคะ เวลาที่บินเนี่ยก็แนะนำให้บินโซนขอบวงนะคะ เพื่อที่จะไม่ต้องไปเจอกับผู้เล่นคนอื่นๆที่เขาอยู่กลางวง เครื่องบินเนี่ยมันสามารถถูกยิงได้ค่อนข้างง่ายนะคะ ดังนั้นก็ระวังระวังนิดนึง ทรายไม่แน่ใจว่าเราสามารถขับแล้วก็ให้เพื่อนๆนั่งแล้วเพื่อนๆจะได้ quest นี้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าตอนที่ไปทำเนี่ยไปทำคนเดียวเพื่อนๆอาจจะลอง test ดูก็ได้หรือว่าแยกย้ายกันไปทำก็ได้นะคะ ตานึงเนี่ยถ้าเกิดว่าเราได้เครื่องบินมาแล้วก็ไม่โชคร้ายที่โดนเครื่องบินยิงตกโดนยิงเครื่องบินตกซะก่อนแล้วก็มีน้ำมันเพียงพอนะคะ สามารถทำได้สบายมากๆเลยนะคะทรายแนะนำให้ไป บินในโซนหิมะก็ได้นะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างสวยนะทรายรู้สึกว่าแบบ quest นี้จริงๆมันก็ทำให้เราได้เห็นมุมมองของเกาะนี้อีกแบบนึง มิน่าล่ะคนรู้จักคนหนึ่งเขาถึงชอบขับเครื่องบินมากๆนะคะ เพราะว่ามันสวยแบบนี้นี่เอง ก็สำหรับแผนที่ของ Snowmando Outpost ที่มีเครื่องบินนะคะ ก็ตามภาพนี้เลยนะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์และเพื่อนๆอยากจะช่วย support ทรายผ่านการซื้อสินค้าในร้านค้า ก็ไปที่ Item Shop นะคะ จากนั้นดูที่ขวาล่างจะมีคำว่า Support a Creator ถ้าเกิดว่าไม่เคยใส่ให้ใคร มันจะขึ้นว่า None กดตรงนี้ แล้วพอเข้าไปอีกหน้าหนึ่งนะคะ ก็พิมพ์ Creator Code ของทราย Beauty and the Bed นะคะ แล้วก็กด Accept ได้เลย พอกด Accept แล้วเนี่ย ทางด้านขวาล่างก็จะบอกว่ากำลัง support ทรายอยู่ หรือก่อนซื้อสินค้านะคะ มันก็จะบอกทางด้านล่างว่าการซื้อครั้งนี้เนี่ยจะไปช่วย support ใคร สามารถใช้ได้ทั้ง Skin Pickaxe แล้วก็ Glider ได้เลยค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆสะดวกผ่านช่องทาง True Money ก็สามารถ donate ได้ที่เบอร์ทางด้านขวาบนนี้เลยค่ะ